สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานเวทีเครื่องเสียงแบบด่วนๆให้อีกแล้วครับ โอ้โห พี่น้องก็เริ่มมาจับจองปูสาดปูเสื่อแล้วครับ โอ้ อุ่นหนาฝาคั่งเลยครับ เป็นตาม่วนอยู่มื้อแลง สถานการณ์จังซี้ อันนี้ทีมประดับกับจอกะลงงานแล้วครับ เอาละ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งครับผม เรามาติดไฟก็ 5 โมงแลงหมดแล้วครับ อาทิตย์เนี้ย วัดเพิ่นก็เลี้ยงดีหลาย ไปเที่ยวไปกินข้าวตั้งแต่เฮามาฮอดพุ้นแหละครับ ทางแม่ครัวก็ได้ โอ้ ดีคัก โรงทานโรงหยังก็หลายคักครับ โอ้ สุดยอดเลย บ้านเพิ่น
พี่มันบอกไปทางไหนก็ไปทางพี่ดิ
ถ้าไปทางนี้โลกว่า
อ๋อ โลไกลเติบดิ
เอ้า มื้อนั้น 7-8 โลยังได้เด้ เนี่ย ไปเนี่ย โลนึงอ่ะ ที่ไปนี่บ่ ของใหญ่อ่ะ
แต่ว่าน้ำมันลึกเด้อยู่เนี่ย คือว่าลึกแต่ละน้ำ มันเอาใหญ่ไหม
ย่างไปเบิ่งแล้วเดี๋ยว
โอ้ เดี๋ยววิ่งถึงเอาใหญ่เนาะ เอาน้ำ
เอาย่างไปเบิ่งกันดีกว่า ขัน โอ้
มันว่ามันขัน เอาวะ
เนี่ยไปสัมภาษณ์เราเนี่ย เรานั่งเนี่ย ไปขันเราสนุกไปได้ทิศ
ไปโลนึงก็โลนึงไป
<laughs>
เมื่อกี้เขากินน้ำกันก่อนบอก
เฮ็ดหยังไว้ ลืมหยังไว้
ลอกเลยพี่
ครับ <laughs> เฮ็ดจังใดดี
ฮะ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้
โอ้ จัดให้มันต้องมีตกลงกันก่อนนะ จัดให้แบบใด ชุดน้อยหรือชุดใหญ่
ขวดหนึ่ง
เอามันขวดกับขวดอยู่ ก็รู้ว่าขวดน้อย
เออ มันบ่มีใหญ่กว่านั้นแล้วเนี่ย
มันหนักเลย มัน อุ้ย หนักอ่ะ โอ้ เอาให้ซ้ำกับน้ำหนักของไป
โอ้ ตาย แพ้มึงขึ้นอย่างเดียว
บ่ แพ้มื้อเช้านี่ล่ะ ลืมได้ไง
โอ้ หลอก
บ่แล้วบ่ล่ะ เอาจังซี่ไป เจ้าไปเทใส่ถังมาให้มันซ้ำน้ำหนักบ่ เอาเจ้าเอามาซ้ำเด็ก เจ้าเอาไปเท่านั้นแล้ว เอาโตไปสองขวดก็แล้วแต่แล้ว
โอ้ จริงจังเลยครับ โอ้ เป็นตาม่วนอยู่ มื้อแลง สาวหลายคัก
พี่มีวันอะไรเดี๋ยวเอามาก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมเอาจ่ายให้
ครับ นะครับ
120 ได้เหรอพี่
เอาไว้ขึ้นไปกินนำซุมนั่นคือเก่าหั่นละ เอาไว้ไปกินนำของฉันนั่นคือเก่า
มี
วัดฮ่มเย็นดีขนาดครับ อยู่หม่องเซาเฮามื้อแลง
ตั้งเวทีขึ้นอยู่แม่ เพิ่นกำลังตั้งทางเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องกับผู้ไปผู้มา ผู้ทางไปทางมา มีไฟดาวก็เปิดบริการแล้ว ผ้าป่าลอยฟ้าก็อยู่เวิ้งว้างเวิ้งว้าง บรรยากาศดีแฮง บรรยากาศมันดีคือเก่า แดดลมลมตก แดดบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนมื้อนี้ พี่น้องสิได้ม่วนได้ชื่นสนุกสนานเฮฮากันมื้อแลง
แมทบ่
คุยกับเมียครับ คุยกับเมีย
วันนี้ย่างไปหาว่านปลาอยู่ดิ
คุณตาคุณยายผู้รักมาทั้งพี มาคุณแม่ตอนนี้ทางเวทีหมอลำกะกำลังตั้งเวทีขึ้นอยู่แม่ เพิ่นกำลังตั้งทางเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องกับผู้ไปผู้มา ผู้ทางไปทางมา มีไฟดาวก็เปิดบริการแล้ว ผ้าป่าลอยฟ้าก็อยู่เวิ้งว้างเวิ้งว้าง บรรยากาศดีแฮง บรรยากาศยังดีคือเก่า แดดลมลมตก แดดบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนมื้อนี้ พี่น้องสิได้ม่วนได้ชื่นสนุกสนานเฮฮากันมื้อแลง
แมทบ่วันนี้ย่างไปหาว่านปลาอยู่ดิ
คุยกับเมียครับ คุยกับเมีย
สวัสดีครับ ยูทูบ
ย่างหาบักคุ้มเลยนะพี่น้อง หาบ่เห็นเลย มันไปอยู่ไส
กุศลตั้งท่ากรรมการกันรออยู่เด้อ มาหยอดเงินใส่ตู้ ย่างใส่หัวอีแม่ ยกใส่เท้าเก้าใส่หัวของครูบาอาจารย์เพิ่น สร้างบุญ
อยู่
กุศลร่วมกันบ่อนสิมานี่ มีแต่บุญสิซอยแม่ มีแต่กุศลสินำพาวาสนาสินำส่งเด้อพี่น้อง มีแต่บุญแต่บาปเท่านั้นสิติดโตพ่อแม่พี่น้องไปได้จาก เฮาสร้างบุญสร้างกุศลไว้หลายๆสร้างไว้แน่ เมื่อเฮาไหว้ที่ว่างไปผู้ใดมีบุญก็สิได้ไปจุติยังโลกแห่งสวงสวรรค์
เอามาคุมเนี่ยวะ
เกิดชาติใดนั้นคนราช
ให้เห็นมาคุม
บัวมาชาตินี้
<laughs> อดไม่ได้ครับอดไม่ได้
เฮ็ดหยังก็สิเจริญคือคุณพ่อคุณแม่ผู้เพิ่นเกิดมาชาตินี้เพิ่นร่ำเพิ่น เพิ่นสวยเพิ่นงามนั่นล่ะคุณแม่
ไปบ่อยพอ ใกล้ๆ
เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นสวยเพิ่นงามเฮ็ดหยังเพิ่นก็ได้สมดังใจปรารถนากันย้อนว่าบุญเก่านำพาวาสนานำส่ง
ไปกินข้าวกันเดี๋ยว เพื่อนพาไปกินข้าวปะ
กันคุณพ่อคุณแม่โอ้ยผู้ยากแม่ บุญบ่มีเด้อตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์มีแต่มวลแต่ซื่นมีแต่เลาะแต่เล่นเห็นกองบุญบ่เคยทำเห็นพระสงฆ์บิณฑบาตบ่เคยใส่
กินข้าวลงครัววัดกันครับ
นั่นล่ะคุณแม่จ๋าเป็นว่าบุญบ่มีบ่ตูแม่นตายไปแล้วเอิ้นหาเมืองแก้วแม่นสวรรค์บ่พอแล้ว ประกาศพี่น้องเจ้าของทะเบียนรถมิตซูขอไข่กอไก่9062อุดรธานี รถอีซูซุ
ซานมสด
141ระยองมาเคลื่อนรถของท่านด่วนเด้อขอความกรุณาเจ้าของทะเบียนรถมิตซู ขอไข่ กอไก่9062อุดรธานีแล้วก็อีกหนึ่งคันอีซูซุ141ระยองเอาขอความกรุณามาเคลื่อนรถเด้อ คุณแม่ไปที่รถด่วนเจ้าของรถทะเบียนดังกล่าวที่แจ้งไปแล้ว เอาอาหารก็เข้ามาทั้งที่เข้าสู่งานบุญเด้อพี่น้องในโลกท่านที่สิมีแล้วเหลือแต่ก๋วยเตี๋ยวคุณนายแอน นอกเล่ละแซ่บหลาย บุญแล้วแล้วซื้อซอยเพิ่นเด้อขับซาเล้งขายอยู่เลาะบ้านหัวขัวบ้านข้าเฮานี่ล่ะว่าซั่นแม่ละว่า
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ
กำลังเก็บสิ่งเก็บของโอ้ยอิ่มหนำสำราญ
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกันบัดนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผู้ที่เสียสละเงินคำ